สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ พลังแห่งความสุขความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ ช่วงนี้นะคะ ดวงชะตาชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ถ้าคุณสังเกตตัวเองคุณจะรู้สึกว่าคุณจะมีความรู้สึกสบายๆในชีวิตมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นหายใจคล่องมากขึ้น คิดอะไรหวังอะไรก็จะดูราบรื่นยิ่งขึ้น หลายๆลัคนาราศีผู้ที่เป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็จะเริ่มขยับขยายตัวเองดีขึ้น โดยเฉพาะราศีที่เด่นๆทั้งหลายอย่างราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีพิจิก ไม่ว่าจะเป็นราศีกัน ราศีสิงห์ ราศีมิถุนหลายๆราศีเลยนะคะ ที่ดีขึ้นนะคะ ทุกราศีแทบจะทุกราศีก็ว่าได้ที่ไม่ได้เอ่ยมาก็ดีขึ้น แต่ทีนี้ก็มีบางคนนะคะที่ยังบ่นยัง พูดถึงความที่ชีวิตไม่ดีขึ้น ชีวิตย่ำแย่ ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความที่ท้อแท้ในชีวิต ความน้อยใจในชะตาชีวิต วันนี้นะคะ แอดจะมาพูดถึงเรื่องการบ่น การพร่ำ การดราม่า คุณรู้ไหมคะว่าการที่เราพูดซ้ำๆซากๆในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ยิ่งเราพูดบ่อยแค่ไหน ยิ่งเราคิดบ่อยแค่ไหน ยิ่งเราคิดเรื่องใดซ้ำๆ ยิ่งเราพูดซ้ำๆ มันเป็นการตอกย้ำ ตอกย้ำให้จิตใต้สำนึกเรานั้นคิดว่าเราเป็นแบบนั้น และจิตใต้สำนึกก็จะนำพาให้เราไปพบไปเจอ ไปยอมรับในเรื่องนั้นๆ และนั่นยิ่งจะทำให้ชีวิตเราซ้ำซากอยู่ในเรื่องอย่างนั้น ย่ำอยู่กับที่ ย่ำอยู่กับเรื่องเดิมๆ สิ่งที่ไม่พัฒนา นี่เป็นเรื่องที่นักจิตวิทยาทั้งหลายเขาได้พิสูจน์มาแล้ว และหลายๆคนก็ได้เจอเรื่องราวอย่างนี้ เป็นเรื่องที่พิสูจน์มาแล้ว หากเรานั้นคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆ คิดแต่สิ่งดีๆ มองเหตุการณ์ข้างหน้า มองความหวัง มองกำลังใจ มองแรงบันดาลใจ มองเป้าหมายดีๆ แล้วคิดแต่เรื่องดีๆ พูดแต่เรื่องดีๆ แล้วคิดแต่ว่าชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆ และเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เอาแต่ความคิดดีๆ มาใส่สมอง พูดแต่เรื่องดีๆ จิตใต้สำนึกเรา เขาก็จะรู้สึกว่าชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่ดี และจิตใต้สำนึกก็จะบันทึกเอาเรื่องราวนั้นไปไว้ใต้สำ ใต้จิตสำนึกของเรา มีคำพูดหนึ่งที่ว่า คุณคิดอย่างไร คุณจะเป็นอย่างนั้น พลังความคิดนั้นจะกำหนดโชคชะตาชีวิตของเรา เมื่อคิดแล้วเราก็ต้องมีภาคปฏิบัติ มีการกระทำ มี action มีการพัฒนาตัวเองในด้านการกระทำ ก่อนอื่นก่อนที่จะกระทำได้ เรื่องสำคัญนั้นก็คือ พัฒนาความคิดของตัวเองให้เป็นเชิงบวก อย่าคิดให้ตัวเองท้อแท้ท้อถอย จงคิดให้ตัวเองนั้นมีกำลัง มีพลัง มีแรงบันดาลใจที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่ดี เป้าหมายชีวิตที่ นำพาให้เรานั้นเจริญและพัฒนาขึ้น เรามักจะลืมว่าตัวเรานั้นโชคดีอย่างหนึ่ง ที่เกิดมาแล้วมีพลังความคิด พลังจิต ที่สูงมากกว่าคนปกติโดยทั่วไป คนที่คิดลบมักจะลืมสิ่งดีๆเหล่านี้และมักจะท้อแท้ว่า ทำไมชีวิตของตัวเองนั้น จะต้องเจอชะตาชีวิต เจอสิ่งที่ต้องมาสะท้อนกลับเมื่อเวลาที่เราทำผิดทำชั่วทำไม่ดี สิ่งที่สะท้อนกลับทำไมมันถึงรุนแรงมากมาย มักจะท้อแท้ มักจะนอย มักจะน้อยใจว่า ทำไมจึงจะต้องมาเจอผู้คนเอาเปรียบ สิ่งหนึ่งที่เราลืมคิดก็คือ เราเป็นผู้ที่มีสติปัญญา และในความที่มีสติปัญญานั้น ทำไมเราจึงไม่ดึงเอามันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ การที่เราสามารถที่จะคาดการณ์อ่านใจคนได้ล่วงหน้า เราก็จงฝึกด้วยการใช้สมาธิทำสมาธิ เพื่อที่จะพัฒนาจิต พัฒนาพลังจิต พัฒนาปัญญา พัฒนาสติของเรา ให้มันเข้มข้น มีพลังที่ดีมากๆยิ่งขึ้น แล้วนำไปใช้ในการตัดสินใจทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องหน้าที่การงาน ในเรื่องการมองคน การคบคน ถ้าเรานำความสามารถนำสตินำปัญญาของเรามาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตแบบนี้ โอกาสที่เราจะผิดพลาดในชีวิต มันก็ย่อมน้อยลง น่าจะขอบคุณด้วยซ้ำ ที่สวรรค์นั้นให้สิ่งนี้ให้เรามา บางคนมัวแต่น้อยอกน้อยใจว่าทำไมชะตาชีวิตเป็นแบบนี้ แต่ไม่คิดว่าตัวเองนั้นได้ทำดีที่สุดแล้วหรือยัง มีความเข้มข้นในการที่จะพัฒนาตัวเองแล้วหรือยัง หลายคนที่เขามีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อเขาได้ตื่นรู้หลายคนที่เข้ามาฟังช่องมิ่งขวัญชาแนล หลังจากที่ได้มาฟังแล้ว นำไปพัฒนาตัวเอง ตื่นรู้ รู้จักตัวตนของตัวเอง และจากนั้นเขาก็ได้เข้าสู่แนวทางวิถีชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามืออย่างแท้จริง คือการที่น้อมนำจิตตัวเองเข้าสู่ทาน ศีลภาวนา พัฒนาชีวิตดีขึ้น จิตใจดีขึ้น จิตนิ่งสงบมีสติและปัญญามองโลกในเชิงบวกมากขึ้น และชีวิตเขาก็ประสบความสุขความสงบ มีความตั้งมั่นที่จะทำความดี เมื่อจิตคิดดีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตก็ดีขึ้น นำพาชีวิตไปสู่ความเจริญงอกงามได้ดี ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นผู้ที่มีพรสวรรค์หลายๆอย่าง การที่เราฝึกตัวเองให้คิดดี คิดในแนวสุจริต เป็นแนวแรงบันดาลใจ แนวบุญกุศล ก็จะนำพาความสุข ความเป็นสิริมงคล ซึ่งนั่นก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ คนที่คิดดีๆเหมือนเราเข้ามาในชีวิต และจะพลอยเป็นกำแพงกั้นคนคิดชั่ว ให้ออกไปจากวงจรชีวิตของเราด้วยเช่นกัน ให้เราสังเกตว่า บุคคลใดที่เขาฝักใฝ่ในธรรม ชอบทำบุญ ชอบทำคุณงามความดี ชอบทำสมาธิ คลื่นความคิดดีในจิต ก็จะดึงดูดคนที่มีลักษณะเดียวกันเข้ามาในชีวิต เรียกได้ว่า คบคนพาล พาลพาไปหาผิด แต่ถ้าเราคบบัณฑิต บัณฑิตก็จะพาเราไปหาผล การทำสมาธินั้น เป็นการพัฒนาจิต พัฒนาชีวิต ได้ดีที่สุด เป็นเรื่องที่สมควรที่จะทำที่สุด แต่มนุษย์เราก็ไม่ชอบที่จะทำ ทั้งๆที่การทำสมาธิ เราไม่ต้องลงแรงอะไรเลย เพียงแค่นั่งหายใจเข้าหายใจออก และที่สำคัญ ได้บุญโดยที่ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้ทุนอะไร การทำบุญด้วยการให้ทาน ด้วยสิ่งของซะอีก ที่เรายังต้องใช้แรงกาย แรงใจ ทำงานหาเงิน เพื่อที่จะนำเงินนั้นมาซื้อข้าวซื้อของไปทำทาน การนั่งสมาธิ การทำสมาธิ เป็นการทำด้วยวิธีการง่ายๆ ด้วยการนั่งในที่สงบ หายใจเข้า หายใจออก ดูลมหายใจของตัวเอง เพื่อที่จะทำจิตให้นิ่ง เมื่อจิตของเรานิ่ง เราก็จะมีความฉลาด มีสติ มีปัญญา ทุกคนรู้ว่าสมาธิเป็นสิ่งที่ดี แต่มักจะไม่ชอบทำ การทำสมาธิดีทั้งทางโลกและทางธรรม ในทางโลกการมีปฏิสัมพันธ์ต่อผู้อื่น การทำงานจะช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการตัดสินใจในแต่ละเรื่อง การมองเหตุการณ์ในแต่ละเรื่อง การวิเคราะห์ในแต่ละเรื่อง มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ส่วนในทางธรรมนั้น จะช่วยให้จิตของเราเย็นนิ่งสงบ เมื่อเย็นนิ่งสงบ เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์จิตตัวเอง นำพาจิตตัวเองไปในแนวทางที่ดีงามได้ เรียกว่าได้ทั้งบุญ ได้ทั้งชีวิตการครองเรือนที่ดีขึ้น นี่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติบูชา เป็นการทำบุญชนิดหนึ่ง ทีนี้หากเราไม่ตั้งใจที่จะทำอย่างเข้มข้น เราก็ไม่สามารถที่จะนำพาตัวเองเข้าสู่วิถีคนทำสมาธิได้ นั่นเรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่มีพลัง หากเราต้องการที่จะแก้ไขชีวิตพัฒนาตัวเอง จงมองที่ตัวเอง อย่าไปโทษสิ่งรอบข้าง อย่าไปโทษแต่ดวงชะตา ดวงชะตานั้นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเกิดขึ้นที่ตัวคุณเองต่างหากเล่า เมื่อคุณไม่คิดจะพัฒนาตัวเอง คุณจะไปโทษใครที่ไหน คุณจะไปขอร้องใครที่ไหนก็ไม่มีใครช่วยคุณได้ หากคุณไม่มีความเข้มข้น หากคุณไม่มีความต่อเนื่อง คุณก็จะไม่มีพลัง ความเข้มข้นและต่อเนื่อง จะสร้างพลังมากกว่าความคิดทั่วๆไป ดังนั้นการที่เราฝึกควบคุมตัวเองให้คิดไปในทางที่ดี จึงเป็นเรื่องที่สำคัญของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เพราะหากคุณนั้นต้องการความสุขความสำเร็จในชีวิต หากคุณนั้นต้องการคุณภาพชีวิตที่ดี ต้องการมิตรภาพที่ดี ต้องการสิ่งแวดล้อมที่ดี ต้องการความสุขความสำเร็จในชีวิต แต่คุณยังมัวแต่พร่ำบ่น คิดท้อแท้ในโชคชะตา ไม่หันกลับมามองการกระทำความประพฤติความคิดของตัวเอง ชีวิตคุณก็จะเลื่อนลอยอยู่อย่างนี้ เรื่อยไปเรื่อยไป จนหมดชาตินี้ไปโดยเปล่าประโยชน์ โดยที่คุณไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย มัวแต่ท้อแท้ แต่ไม่พยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฝึกให้กำลังใจตัวเอง ฝึกสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง จงมองผู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่าง คนที่เขาประสบความสำเร็จ คนรวย คนที่เขาสามารถสร้างตัว ให้มีชีวิตที่ดีงามขึ้นได้ เขาเป็นคนที่คิดบวกทั้งนั้น ถ้าเราคิดบวก เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโอกาสดีๆ งานดีๆ ชีวิตดีๆ ผู้คนดีๆ รายได้ดีๆ นั่นคือ ผู้ที่ฉลาดคิด ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือโดยเนื้อแท้ คือผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีไหวพริบดี เพียงแต่ขาดการมองโลกในแง่ดี ขาดวิสัยทัศน์ที่ดีในการมองโลกในการใช้ชีวิต ชีวิตเรานั้น ถ้าหากเราคิดแต่เรื่องลบๆ เรื่องลบๆทั้งหมดที่คุณกำลังคิดอยู่ มันก็จะมาบั่นทอนกำลังใจคุณ มาบั่นทอนแรงบันดาลใจคุณไปทุกวัน ทีละเล็กทีละน้อย เปรียบเสมือนน้ำเซาะดิน เซาะไปเรื่อยทุกวัน สุดท้ายดินก็พังทลาย เฉกเช่นเดียวกับความฝัน ความหวัง และกำลังใจของคุณ เมื่อคุณคิดลบไปเรื่อยๆ มันก็จะพังทลายไปเสียจนหมดสิ้น ไม่วันใดก็วันหนึ่ง หากคุณนั้นยังคงปล่อยให้ตัวเอง ยังคงปล่อยให้จิต ให้สมองของคุณคิดแต่เรื่องราวที่แย่ๆ ที่ลบๆ ที่บั่นทอนตัวเอง ที่ทำให้จิตตัวเองนั้นท้อถอย ท้อแท้ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีอำนาจและมีพลังความคิด แต่พลังความคิดของคุณนั้น คุณคิดไปในแง่ไหน หากคิดในแง่ลบ พลังของคุณก็จะเป็นพลังลบที่รุนแรง หากคุณคิดไปในแง่บวก พลังความคิดของคุณก็จะเป็นพลังบวก ที่จะนำพาคุณนั้นลื่นไหลและก้าวหน้าพัฒนาไปในทางที่ดี คุณคือผู้ที่ควบคุมความคิดของคุณเอง คุณสามารถที่จะออกแบบความคิดของคุณได้ เพราะนี่คือจิตของคุณ คุณสามารถที่จะสั่งจิตตัวเองได้ หากคุณมีความแน่วแน่ มีความตั้งมั่น และคุณจะต้องฝึกความคิดบวกให้เป็นนิสัย คุณจะต้องอย่าปล่อยให้จิตของคุณนั้นดิ่งลง และคิดแต่เรื่องราวลบๆ จนทำให้ชีวิตนั้นหมดพลังในการดำเนินชีวิต ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณคือผู้กำหนดไม่ว่าดีหรือร้าย เป็นเพราะตัวคุณเองทั้งหมดทั้งสิ้น คุณต้องรับผิดชอบในความคิดในชีวิตของคุณเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ามัวแต่โทษคนอื่น จงหันกลับมามองโลกภายในของตัวเอง จัดการโลกภายในของตัวเองให้ถูกต้องตามวิถีแนวทางของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก่อนที่มันจะสายเกินไป แล้วคุณจะไม่มีสิ่งใดที่จะยึดเหนี่ยวให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นได้เลย วิถีวิธีของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือผู้ที่มีจิตตั้งมั่น เพราะฉะนั้น ขอให้คุณยึดหลักนี้ไว้ ความคิดดีๆ จะสร้างสรรค์ชีวิต แต่ความคิดร้ายๆ จะทำลายชีวิต ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ความคิดนั้นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ มีประโยชน์มากมายสูงสุดและมหัศจรรย์ยิ่งนัก ความคิดร้ายๆ ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัว น่ากลัวยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลก ดังนั้น ความคิดของคุณจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณเอง พลังจิต พลังความคิดของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นพลังที่สูงมาก หากได้รับการฝึกฝน จะเป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนชีวิต หรือเรียกว่าพลิกชีวิตได้ หากคุณปล่อยให้ความคิดจมดิ่งลงไป และหลงดื่มด่ำ จิตดิ่งอยู่กับความคิดลบๆ ความชั่วร้าย คุณก็ย่อมนำพาให้ตัวคุณนั้นไปในทิศทางที่ร้ายได้อย่างน่ากลัว แต่หากคุณตั้งใจฝึกจิตให้คิดดี เข้มข้นอยู่ตลอดเวลาในทุกปัจจุบันขณะ จิตของคุณก็จะมีพลังบวก มีแรง มีพลัง มีกำลังใจ มีความใจฟู มีความแข็งแกร่ง มีความฮึกเหิม มีกำลังใจ มีแรงบันดาลใจ ซึ่งนั่นจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่สิ่งที่ดีในอนาคต ชาตินี้ก็จะไม่สูญเปล่า ไม่สูญเปล่าที่ได้เกิดมา ไม่สูญเปล่าที่สวรรค์นั้นส่งคุณมาเพื่อนำพา ทาน ศีล ภาวนา สร้างคุณงามความดี สร้างบารมี พัฒนาขัดเกลาตัวเองให้เป็นผู้ที่มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ หากชาตินี้คุณได้ทำตามภารกิจที่ได้รับมาได้สมบูรณ์แล้ว ชาติหน้าของคุณก็จะเป็นชาติหน้าที่เรียกได้ว่า เป็นชาติที่คุณนั้นถึงพร้อมในบุญในกุศลในความสุข สิ่งที่คุณจะได้รับจากความเข้มข้น ในการพัฒนาตัวเองนั้น คือสิ่งที่ดีงาม สมควรที่คุณจะต้องรีบพัฒนาตัวเอง ฝึกตัวเอง อย่างเข้มข้นนับตั้งแต่คุณได้ฟังคลิปนี้จนจบ นี่เป็นวาระที่ดีของชีวิตคุณ วาระที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เลิกโทษสิ่งแวดล้อม เลิกโทษโชคชะตา และหันมามองความเปลี่ยนแปลง มองความพัฒนาของตัวเอง นำพาตัวเอง รับผิดชอบตัวเองอย่างเต็มร้อย และนำพาชีวิตตัวเองให้สู่สิ่งที่ดี พัฒนาที่จะเริ่มจากการพัฒนาจิตของตัวเอง หากจิตดี หากจิตมีพลัง สิ่งที่คุณจะประพฤติปฏิบัติต่อไปในอนาคต ก็จะเป็นสิ่งที่มีคุณภาพ มันจะค่อยๆนำพาคุณดีงามไปเรื่อยๆ และเรื่อยๆ ความดีงามที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เป็นสิ่งที่ช่างสวยงามสำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ขออนุโมทนาบุญและสาธุ สาธุ สาธุ เมื่อคุณได้ตื่นรู้จากเรื่องราวที่ได้รับฟังในครั้งนี้ ขอให้ชีวิตต่อไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปของคุณ คือชีวิตที่คิดดีคิดบวก เลิกคิดท้อถอยท้อแท้ เป็นผู้ที่มีพลังใจ มีพลังจิต มีกำลังใจ มีแรงบันดาลใจ ที่จะก้าวไปสู่บุคคลที่มีคุณภาพสมกับเป็นผู้ที่สวรรค์นั้นส่งมาขัดเกลาตัวเอง ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ หรือเข้ามาชมช่องนี้แล้วยังไม่กดเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ กรุณากดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันด้วยนะคะ และใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดี สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจ สามารถที่จะผลักดันให้คุณนั้นฮึกเหิมลุกขึ้นพัฒนาตัวเองได้ และอยากจะแบ่งปันให้ผู้อื่น กรุณากดไลค์เป็นกำลังใจให้แอด และกดแชร์เป็นวิทยาทานให้ผู้อื่น เพื่อที่คุณนั้นจะได้สร้างบุญบารมีด้วยการให้ทำเป็นทาน ขออนุโมทนาบุญในการสร้างธรรมทานในครั้งนี้ของคุณด้วยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ที่จะก้าวไปสู่บุคคลที่มีคุณภาพสมกับเป็นผู้ที่สวรรค์นั้นส่งมาขัดเกลาตัวเอง ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ หรือเข้ามาชมช่องนี้แล้วยังไม่กดเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ กรุณากดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันด้วยนะคะ และใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดี สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจ สามารถที่จะผลักดันให้คุณนั้นฮึกเหิมลุกขึ้นพัฒนาตัวเองได้ และอยากจะแบ่งปันให้ผู้อื่น กรุณากดไลค์เป็นกำลังใจให้แอด และกดแชร์เป็นวิทยาทานให้ผู้อื่น เพื่อที่คุณนั้นจะได้สร้างบุญบารมีด้วยการให้ทำเป็นทาน ขออนุโมทนาบุญในการสร้างธรรมทานในครั้งนี้ของคุณด้วยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ